จากอันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะคะในเมืองซอลส์บรีนะคะ อยู่ใน town เลยค่ะแล้ว เห็นฟ้าใสๆอย่างนี้คือหนาวนะคะ อากาศหนาว นั่นก็เป็นด้านนั้นก็เป็นหอนาฬิกาค่ะ ค่ะนี่ก็กำลังจะไปทานก๋วยเตี๋ยวกับเพื่อนๆนะคะ ที่ร้านไทยค่ะ ร้านไทยออคิด กำลังไป โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดู บรรยากาศ ข้างในกัน ต่อเลยนะคะ จ้านี้ก็กับเพื่อนสาวเราเพื่อนที่น่ารักนะคะ
โอ้ย
เพื่อนเพน เราไปกินก๋วยเตี๋ยวก่อนล็อกดาวน์กันนะคะ <laughs> โอเค เพื่อนจะกินก๋วยเตี๋ยวหรือกินอะไรก็เดี๋ยวไปดู ข้างในกันนะคะ โอเค ใกล้ถึงร้านแล้วนะคะ โอ้ยมือก็สั่นๆเด้อ
อันนี้ร้าน Thaiorchidsalisbury ค่ะ เราอยู่ด้านบนกันนะคะ นั่งริมหน้าต่าง อากาศก็วันนี้อากาศเย็นๆหนาวๆนะคะ ค่ะกะพากันเขามานั่งข้างในร้านแล้วเด้อจ้ะเด้อเป็นร้านไทยออคิดจากเจ้าของเป็นคนไทยเนาะค่ะเนาะ กะว่าสิพากันสั่งก๋วยเตี๋ยวเนาะจ้ะรอพี่พี่จุ๋มก่อนค่ะเพิ่นกำลังเดินทางมา จ้ะกะ ถ่ายบรรยากาศในเมืองเนาะสวัสดีคุณเพื่อนเพนนะจ๊ะ <laughs> เพื่อนเพนสั่งอะไรทานจ๊ะสั่ง
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อค่ะ
เตี๋ยวเนื้ออือหือ ปกติกินรสแบบไหนจ๊ะรสชาติ
รสจัด
รสจัด แซ่บเหมือน
เปรี้ยวเค็มเผ็ด หวานนิดหน่อย
โอ้ แซ่บเหมือนตัวเองหรือเปล่า
ค่ะ
<laughs> โอ้ยจ้ะขอบคุณนะคะ ค่ะก็สัมภาษณ์คุณเพื่อนเนาะค่ะเนาะเพิ่นกินก๋วยเตี๋ยวรสจัดเนาะจ้ะก็เดี๋ยวรอสั่งก๋วยเตี๋ยวอยู่นะคะสั่งไปแล้วค่ะเดี๋ยวรอเอ่อเพิ่นมาเสิร์ฟแล้วก็ พี่อีกคนพี่จุ๋มแล้วก็กำลังสิมาเนาะจ้ะเนาะโอเคจ้า